ซ่อมเซลล์ซ่อมเอยเรียบร้อย
อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา
แต่ปีหนึ่งห้าหนึ่งเป็นต้นไป
สกา เร นะ สังฆังอภิปูชยามะ อายา ติสรเนนะสห ปัญจ ทานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายา วิปติปฏิปหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศยปริตังปรูตมังคลังวิปติปฏิปหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศยปริตังปรูตมังคลังวิปติปฏิปหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาศยปริตังปรูตมังคลัง
เรตวานาเมตังสเมตาภทัน ตา อวิกิตกิตาปริตังภานันตุ สัพเพกาเมจรุเปกิริสิขรตา เตจันตลิคิวิมา เน ทีเประเทจคาเมตรุวนา คาเนเคหวัตุมิเค เต ภู มาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยขคันตพนา คา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโล ยังปทันตาธรรมสวนกาโล ยังปทันตา ธรรมสวนกา โล ยังปทัน ตา มิโย จักขุมันตังเสรสานามามิโลกาสนา ทันจะวินายกันจะตันเต จะสาเต ชยเสติโห ตุสัพพันตรายาจะวินาสเม ตุธัมโมโก ธัมมัทราสธาริสาทาวะโหสันติกโร สุจินโน ธัมมะ เสวนา จะปาลา นังปันติตานันจะเสวนา ปุชาจะปุชนียานังวินโยจะสุเสกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตา ปิตุปาทานังพุทธทา ราสสังฆโห อนาคุลาจกรรมันตาเอ ตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห อนวา จานิกัมมานิเอ ตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโม อัปมาโทจะธัมเม สุเอตัมมังคลมุตตมังคา โร จะนิวาโต จะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโส วจาสลาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมาสา กา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังพุทธมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐังพุทโธ เมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโห ตุเต ชยมังคโลเมสรณังวรังเอ เต
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาตอนนี้ก็บูชา ดวงชะตาคันยืนทาตามขมาแนว นะโมเม โรคยังสัญชเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรสัญชเยสั ทานังสัพพะลาภังวันตุเมชัยเจติโสภวา มีเมรัตมิงพระพุทธนังมีมรุมรุงไตรัตมิงพระพุทธนังรุงไตรัตมิงธรรมเมตังรุงไตรัตมิงสังฆานังทุกโลกยังวันชัยเยสัพพทุกสัพโศกสัพโรคสัพพะยโกตุเรตรายวันชัยเยสัพพะลาภังสัพพะทานังสัพพะสังวันตุเมชัยเจยติโสภวา มีเมรัตมิงพระทักนังมีเมรัตมิงธรรมเมตังมีเมรัตมิงสังฆานังทุกโลกยังวันเจเยสัพทุสัพโรคสัพโรคสัพพะยโกตุเรตรายวันเจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังวันตุเม อิติโสภวาจ โวรการตมิงพระทักนังวรการตมิงธรรมเมตังวรการตมิงสังฆานังทุกโลกยังวันเจเยสัพทุสัพโรคสัพโรคสัพพะยโกตุเรตรายวันเจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังวันตุเมเจเยเจเยติโสภวาจกรตมิง พระทักนังจกรตมิงธรรมเมตังจกรตมิงสังฆานังทุกโลกยังวันเจเยสัพโลกสัพโรคสัพโรคสัพพะยโกตุเรตรายวันเจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังวันตุเมเจเยติโสภวารุม อายีระโมรัตมิง พระทักนังพระโมรัตมิงธรรมเมตังพระโมรัตมิงเจเยติโสภวา เอาในตรง ពីមកពីរូងពីក្រៀមពីគៀមតំលីពីកោះទ្រាព្រីពីថ្មអណ្ដែតពីកំពូលស្លាកែតទឹកដាច់សៃអឺកំពូលស្លាលីអ្នកមកពីថ្មពោកបាត់ត្រើយមកដល់ហើយក៏មកវើយភ្លឹងភ្លា <laughs> អាមកវើយភ្លឹងភ្លាតាត់ធំដំខ្លាញ់នើ
បានភ្លឹងភ្លះដេចតាគីនេះ តមាមិនធម្មតាតមាចូលកែគ្រោះនងគីផង
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมดีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคนสวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป ดี เก็บไว้ กับใจ ของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี
เราได้เรื่องหนังเราได้เราคือเราจุ่มบ้านเลย
สดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีทมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืน กินมีอิ่มบางมือ มีอดบางมือก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนา ก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี สวัสดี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  สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริง แล้วปีใหม่ก็มา มาเพิ่มชีวิตชีวาทุกปี
ไปเป็นช่อง
พรใดที่ดีๆตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน
เราเที่ยงมาแล้ว
กินได้กินดี กินแซ่บอีหลี มีกินไว้ก่อน นอนนอนหลับสบาย นอนตื่นสบาย หายใจคล่องดี ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักมีเรื่อยไป
แรงน้องคำลี
ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย นางงามสวยเกินใครใคร ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เออ ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักมีเรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย นางงามสวยเกินใครใคร ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เออ สวัสดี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  สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ สวัสดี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  สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ ขอให้โชคดีโชคดี